เดี๋ยววันนี้นี่กับบังจะพาไปกินอาหารฮาลาลแนวอีสานนะครับผมที่มันสุดจริงๆมีขายตั้งแต่ไข่เจียวยันฟองดูยันบิงซูกันเลยทีเดียวแถมวิวยังดีสุดๆกินไปชมวิวไปโอ้โหอร่อยอย่างแรง
ซามไมกุ้มค่ะวี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านนิหนุ่ยอีสานฮาลาลนะคะ ร้านอาหารของเรานะคะ เมนูที่แนะนำเลยก็คือจิ้มจุ่ม เนื้อคั่ว ไก่ทอดซอสมะขามนะคะ แล้วก็จะมีเมนูของหวานที่แนะนำก็จะมีบิงซูฟองดูฮันนี่โทสนะคะ ราคาก็ย่อมเยารับสแกนคนละครึ่งด้วยนะคะ
ว้าว นี่ที่ไหนนะฟังเมื่อกี้ฟังนี้เขาไม่ถนัด
นิหนุ่ยอีสานฮาลาล
นิหนุ่ยอีสานฮาลาล
ถูกต้อง
เยอะจริงๆเขาบอกว่าร้านของนิหนุ่ยอีสานฮาลาลเนี่ยเป็นอาหารที่แบบว่าสไตล์ที่แบบตั้งแต่ราคาเล็กๆอย่างไข่เจียวอ่ะเรามีไข่เจียวใช่ปะอย่างไข่เจียวเมนูไข่เจียวแบบว่าเมนูบ้านๆก็มียันแบบว่าเมนูเกาหลีอ่ะพวกของหวานอย่างพวกบิงซูหรือว่าอะไรเงี้ยก็มีอันนี้คือแบบนี่ยังไม่หมดนะนี่คือเศษ1
ถูกต้อง นี่ อืม ถูกต้อง
ส่วน 1000นะเนี่ยที่เราสั่งมากินในวันนี้เนี่ย
ใช่ นี่ก็เต็มโต๊ะแล้วนะ
นี่ก็เต็มตัวแล้วนะถ้างั้นอีก99ส่วนเดี๋ยวเรา cancel ไว้ก่อนเนาะ <laughs> เอาแค่1ส่วนตรงนี้ก่อนปกตินะว่าบังจะเป็นฝ่ายถามลีนาว่าลีนาอยากจะกินอะไรก่อนแต่ว่าวันนี้บังขอแล้วกันบังอยากจะกินไอ้นี่ก่อนเลยเห็นมันเดือดเดือดปุบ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 อย่างนี้เนี่ย
อ่ะ อันนี้เป็น
น้ำลายลงหมดแล้วมั้งเนี่ยกู
มาม่าหม้อไฟ
อันนี้เป็นอะไรนะ
มาม่าหม้อไฟ
มาม่าหม้อไฟกินเลยกินเลยกินเลยเขาอยากเห็นตัวกิน
ทุบเลยนะ
อันนั้นอะไรอ่ะเส้นๆอ่ะ
เส้นน่าจะเป็นเส้นใจยาแหละ อืม ร้อน
<laughs>
อืม
ไม่เป่าก่อนแล้ว
รสจัดมากรสอร่อย
โอ้มันแบบร้อนๆเดือดๆอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
กลิ่นต้มยำ อุ้ยร้อนว่ะ
บิสมิลลาห์ เฮ้ย เป็นไง
ต้มยำขึ้นหน้าเลย
<laughs> รสจัดจ้านถึงใจมาก
จัดจ้านจี๊ดจ๊าดสมกับเป็นต้มยำ เมนูต่อไปนี้สะดุดตามากเป็นเมนูของตีน
เอาแล้วตีกัน
ส้มตำตีนไก่ใช่ไหม
ไม่ชอบ
<laughs> ชอบตีน
เดี๋ยวลองใช่
<laughs> ไหนเขาบอกว่าคนดัดฟันมีปัญหากับตีนไก่ไม่ใช่เหรอทำไมชอบอ่ะ
ไม่มีใครบอก
ไม่มีเหรอ อ้าวเหรออันไหนลองกินตีนดิ
มีนะตีนะ
แสดงว่าความเชื่อของพี่บางเนี่ยที่ปลูกฝังมานานว่าคนดัดฟันมีปัญหากับตีนไก่นี่เป็นสิ่งที่ผิดนะเนี่ย
มันไม่ต้องการอะไรมากอะแค่ดูดอะมันก็ดูดแล้วอะเพราะว่ามันดูดิแล้วมันเปื่อยอะ
แล้วปกติตัวเวลาดัดฟันเนี่ยอะไรที่มีปัญหากับฟัน
เอาให้มาหาฟัน ของเหนียวเนื้อ
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปกินเนื้อดีกว่า
<laughs> ได้นะ
ได้นะ อันนี้หลายคลิปชอบชูให้ลีนากินตีนวันนี้ขอโดนตีนบ้างแล้วกันนะ
เป็นไงมันดูดก็หลุดแล้วอะ
อันนี้เขาใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
อืมใช่
แซ่บเลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าที่เนี่ย บรรยากาศ feel ดีมากลองดูดิ ตรงข้ามอยู่กับแบบถนนแล้วก็ด้านหน้ามีแบบว่าไร่นาด้านหลังมีเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีพลุแล้วก็มีอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้กินอ่ะ ไม่รู้จะฟินยังไงแล้วเนี่ยนี่เมนูต่อไปนะครับผมเป็น signature ของที่นี่นะมันคือเมนูอะไร
เนื้อคั่ว เนื้อคั่วเนื้อคั่ว
เมนูอะไร เนื้อคั่ว เนื้อคั่วอะไร
เนื้อคั่ว เนื้อคั่วสามรส
เอ้ยใช่เปล่า
เนื้อสามรสคั่ว
เอ้ย
อร่อยเนื้อคั่วสามรส
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจก็แน่ใจ
อืม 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 มันมีความแบบ เปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมมาก
ที่น่ากินมากๆก็คือนี่เลยครับผมเนื้อตกครกนะอันนี้ที่ร้านเขาแนะนำเลยนะว่าจะต้องสั่งด้วย
อืม อืม มันเหมือนตำอ่ะเหมือนเอาเนื้อมาตำอ่ะ
แต่ว่าดูรูปร่างแล้วก็รูปทรงมันก็คล้ายๆกับส้มตำเนื้อเหมือนกันนะเฮ้ยแต่มันเหมือนแบบเหมือนเอาน้ำตกเนื้อมาผสมผสานกับส้มตำอ่ะใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่ อืม
ปื๊ดเลย แซ่บซ่าจัดจ้านถึงใจนี่นอกจากตัวที่จะได้ใจเขาก็มีอันนี้แหละที่ได้ใจเขาเนี่ย
อืมถูกต้อง
เดี๋ยวนี้นี่ยอมรับตลอดเลยนะไม่มีแบบขัดคงขัดขาหน่อยเหรอ
เออ
เมนูนี้เลยตัวยำเนื้อสไลด์ปกติเราไปบุฟเฟ่เนี่ยเราได้กินเนื้อสไลด์กับแบบว่าต้องจิ้มจุ่มใช่ไหม
จิ้มจุ่มเกาหลีย่าง
หรือไม่ก็ย่างอันนี้เอาเนื้อสไลด์มาทำเป็นยำ
ดูดิ โอ้ยน้ำกระเด็น
<laughs>
อืมลองลองอร่อย
หัวหอมติดฟัน
เป็นไง ตกใจนะว่าเป็นไร
และนี่ก็คือเมนูโคตรยำนะครับผมเป็นสารพัดโคตรของทะเลเลยมีทั้งหอยมีทั้งปลาหมึกมีทั้งกุ้งมีทั้งปู ปูอัดนี่มันทำมาจากปลาใช่ไหม
ถูกต้อง
ถือว่าในนี้ก็มีปลาด้วยละกันนะ
ใช่ใช่
ขอชิมรสชาตินะครับ
เป็นไง
เจ้มจนจี๊ดจ๊าดจับว่าเด็ดถือว่าไม่เสียชาติเกิดที่เกิดมาเป็นยำมะเนี่ย
เมนูต่อไปนะคะเป็นลาบมาม่าเดี๋ยวเขามากินก่อน
เฮ้ยแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้มาม่านะ
ทำไม
คือปกติมาม่ามันไม่มีฮาลาลไงอันนี้มันไม่ได้เส้นมาม่านะแต่ว่าเขาจะต้องเขียนว่าลาบมาม่าเพราะว่าปกติเราจะเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกชนิดว่ามันคือมาม่าเว้ย
เออใช่ อ่า ใช่แต่เหมือนเขาเอาเส้น FF อะไรเนี่ยแหละมีฮาลาล
ใช่
อืม
เห็นแล้วอยากว่ะอันนี้ตัวไม่ต้องบรรยายและตาเขาเลยแล้วกัน
อืม <laughs>
ปกติแล้วว่าบังเป็นแฟนพันธุ์แท้มาม่าอยู่แล้วเว้ย ไม่ได้ว่าแบบ มาม่ามันอร่อยหรือว่าเป็นอะไรนะแต่คือทุกเดือนเงินไม่พอมันจะช็อต
<laughs>
ฉะนั้นบางเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้มาม่า
อ๋อมันนะ
เวลาเห็นเมนูมาม่าแบบเนี้ยอดใจไม่ไหวเลย
ต่อไปนี่เป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลาเดี๋ยวเขาลองกินกันนะ
เฮ้ยร้านนี้ขายทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะสดไม่ว่าจะดิบไม่ว่าจะอะไรเนี่ยเป็นชุดเป็นจานเป็นอะไรร้านนี้ขายหมดเลยนะ
จริง เขากินกันยังไงอ่ะ
เอาเข้าใส่ปาก
มัน
นี่ไงเอาน้ำจิ้มเนี่ยเทราดแล้วก็กินเลย
ไม่จิ้มอย่างนี้หรอ
เทราดเลยราดเลยน่าจะอร่อยกว่า
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีมาก
และที่บอกว่าทุกอย่างทุกอย่างจริงๆนะเว้ยเมื่อกี้เมนูกินแบบว่าจริงจังใช่ไหมอันนี้เมนูกินเล่นเขาก็มีขายให้ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่าเฟรนช์ฟรายไก่จงไก่จ้อนักเก็ตหรือว่าแบบไก่ทอดเนี่ยคือกินเล่นกินจริงจังที่นี่เขาแบบเก็บทุกเม็ด
แล้วนี่คือมีแบบไก่จ้อนักเก็ต
ไก่อร่อย
สี่เกิลอันนี้เมนูสี่เกิล
ไก่หมักอร่อยมาก
เห็นไหม ชีสเต็มปากเต็มคำมาก
เฟรนช์ฟรายกรอบกว่าร้านฟาสต์ฟู้ดบางร้านอีกอะ
<laughs> โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นอร่อยอร่อย โอ้ย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่บังต้องโอ้ย สำหรับคลิปนี้พี่บังก็ขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะอย่างที่บังบอกนะครับตอนนี้ก็เหลือแบบ2อย่างก็คือจะเป็นจิ้มจุ่มแล้วก็ย่างเนยนะ ตัวแน่นอนครับผมว่ามันมีความอร่อยในความเป็นตัวเองของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ้ยเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับครั้งหน้าเราจะไปกินร้านอาหารฮาลาลอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ขอตัวไปกินนกจอก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมครับ
โอ้ อัสลามอะลัยกุมค่ะ
ตัวเป็นอะไรอะ
ลาวา
อะไรเราอะ
ลาวา
ลาวา ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับร้านนี้นอกจากของข้าวแล้วก็ยังมีของหวานด้วยนี่เมื่อกี้ลาวาก็คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้ช็อกโกแลตลาวา
ช็อกโกแลตลาวาอ่ะกินเลยกินเลยให้กินเลยอันนั้นคือกองอารยธรรมนะครับผม
แกะได้ปะ ดูนะดูนะดูนะ อ่ะดูความลาวาตัวเอากล้องมาใส่
อ่ะดูความลาวาความลาวา
นี่เขาอยากนำเหนือมาก
นี่อยากนำเหนอ่
นี
ลาวาไหลเยิ้มเยิ้มลินไหลลิน
นะ อืม เออฟันดำไปเลย
<laughs>
อืม อืม หอม
ตัวยิ้มมันดิ
<laughs> เอา เนอะ
<laughs> มันติดคอเลย
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตัดออกเดี๋ยวเขาตัดคลิปออกเขาตัดคลิปออก
โอเคนะตัดนะ
เออโอเคโอเคเขาตัดออก
เอามา
เดี๋ยวเขาตัดคลิปออกไม่เป็นไรยิ้มใหม่ดิ
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรถ่ายเล่นเฉยๆเดี๋ยวลบออก
อ๋อลบออก